สวัสดีครับ ญี่ปุ่นรักไทย Pecksan Channel นะครับ เย้ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ คนญี่ปุ่นคนนี้ คนญี่ปุ่นแท้ๆที่ภาษาไทยเก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอนะครับ ยกเว้นเป็นลูกครึ่งหรือว่ามีพื้นฐานที่เกี่ยวกับไทยอยู่ก็ไม่รวมนะครับ แต่ก็คนนี้เก่งมากนะครับ มิยุกิซังนะครับ โอเค
สวัสดีค่ะ ผู้ชมท่านชาวไทยและชาวญี่ปุ่นทุกท่านค่ะดิฉันมิยูกินะคะ
โอเคอ่าคุณมิยุกิเดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวให้หน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะดิฉันมิยูกิทารุซาวะค่ะ เป็นคนญี่ปุ่นนะคะ จริงแล้วมีบ้านที่เชียงใหม่ค่ะ แต่ปัจจุบันอยู่ที่ศรีราชา เพราะว่าต้องไปทำงานที่จังหวัดระยองค่ะ
เก่งไหมเยี่ยมไหมชัดมากเนาะเจ๋งเนาะคุณมิยุกิ
ค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรที่ประเทศไทยนะครับ
ปัจจุบันทำงานที่บริษัทญี่ปุ่นนะคะผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ค่ะ ดูแลแผนกบัญชีฝ่ายบุคคลธุรการ และก็ความปลอดภัย safety ค่ะ โดยมีลูกน้องเก้าคน
ครับผม
ค่ะ
ก็เลขเลขมงคล นะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค จริงๆผมก็ไม่กล้าถามอ่าอายุกับเอ่อผู้ผู้หญิงเนาะก็ไม่ไม่ถามวันนี้ไม่ถาม แต่ว่าคุณมิยุกิ
ค่ะ
อยู่ที่ประเทศไทยกี่ปี้กี่ปี
โอ ย อันนี้ต้องตอบใช่ไหมคะ
แล้วก็แล้วก็ตอนนั้นคุณมิยุกิอายุเท่าไหร่
ว้าย <laughs> ก็ก็ทุกคนก็สามารถคำนวณได้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้อายุเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
เอา
จริงๆแล้วยืนนานแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยอ่าอยุธยา <laughs>
ทำไมอายุ กี่ร้อยปี
จริงๆแล้วทางมาอยู่ฉันมาอยู่ที่เมืองไทยตั้งแต่ปี สองพัน ค่ะ ถ้าเป็นพศก็
ปีสองพัน
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ยี่สิบห้าปี
ใช่ค่ะคำนวณเก่งมากเลย
ปีนี้เหรอ อืมแล้วตอนนั้นคุณมิกิตอนนั้นคุณมิกิอายุเท่าไหร่ครับ
น่าจะสักป หกมั้งคะ
ปหกสิบสองบวกยี่สิบห้าก็ตอนนี้สี่สิบเอ็ดโอ้น่าจะ
โอ้ยน่ารักมากเลยเป็นเรื่องเดียวกันเลยค่ะ
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับ
เป็นไปไม่ได้เนาะขอโทษค่ะโกหกไม่ดีเนาะ
คุณมิกิตอนอยู่ญี่ปุ่นเป็นคนจังหวัดไหนครับ
ค่ะ อ๋อเป็นคนจังหวัดชิซุโอกะค่ะ
ชิซุโอกะนะครับ
ค่ะ
แล้วมีอะไรดีที่ชิซุชิซุโอกะ
ถ้าพูดถึงจังหวัดชิซุโอกะนะคะต้องพูดคำแรกเลยว่าภูเขาฟูจิ
อืมใช่
มีชาเขียว
ชาเขียว
อร่อยมากค่ะ
อืม
น่าจะมีคนจำโฆษณาชิมเมโจได้ชิเมโจได้ได้ใช่ไหมคะโฆษณานี้ไทยที่จังหวัดชิซุโอกะ
อ๋อชิเมโจไดนะ อืม
ค่ะ ชาเขียวอร่อยมาก
แล้วตอนนี้เซเว่นก็มีชิซุโอกะชา
ใช่ค่ะใช่ค่ะเห็นแล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะด้วย
ขายด้วยขายด้วยใช่ใช่ อยู่ที่เมืองไทยทั้งยี่สิบห้าปี
ใช่
อยู่ชอบประเทศไทยเพราะอะไรครับ
จริงๆแล้วมีความจำเป็นต้องอยู่เพราะว่าฉันแต่งงานกับคนไทย
เขาคนไทยมีสามีคนไทย
ใช่ค่ะบุพเพสันนิวาสเนาะ
อืมบุพเพสันนิวาส <laughs> ผมลิขิต
แต่ว่า <laughs> ผมนี่คือใช่ค่ะ <laughs> ก็เลยมีความจำเป็นต้องอยู่เนาะแต่ว่าจังว่าอ่า อยู่ที่เมืองไทยน่าจะมีโอกาสมากกว่าอยู่ที่ญี่ปุ่น
<laughs> โอกาสด้านไหนครับ
ด้านการทำงาน
การทำงานเนาะ
ปกติอ่าผู้หญิงญี่ปุ่นจะไม่ค่อยได้รับตำแหน่งใหญ่ๆ
ครับ
เพราะว่าต้องเป็นผู้ติดตามเนาะคือผู้ชายจะเป็นผู้นำใช่ไหมคะแล้วก็ส่วนผู้หญิงก็ต้องต้องติดตามผู้ชายเนาะถ้าทำงาน
ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่ ครับ
ได้ดีกว่าผู้ชายเดี๋ยวเขาจะอิจฉาเรา
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าเมืองไทยมีโอกาสมากกว่าค่ะแล้วก็คนไทยทุกคนใจดีดูแลเราดีมาก
ครับ
ชอบค่ะ
คิดเหมือนกัน
<laughs> ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
อาหารไทย ที่ชอบมากที่สุด
ชอบมากที่สุดเหรอคะ แกงโฮะ
แกงโฮะแกงโฮะเป็นยังไง
เป็นอาหารเหนือ ค่ะแล้วก็
เผ็ดไหมไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดค่ะแกงขนุนก็ชอบ
ไม่ แกงโฮะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารเหนือ
อืมอ๋อ
อาหารเชียงใหม่ค่ะอร่อยมากเลยอยากให้ชิม
อืม อะไรนะแกงอะไรนะแกง
แกงโฮะ
แกงโฮะ ไม่เคยได้ยินเลย
สามชามก็แกง
แกงโฮะโฮะโฮะ คุณมิกิตอนนี้
ค่ะ
อาศัยอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่ศรีราชาค่ะค่ะ
อยู่ศรีราชา แล้วเมื่อก่อนอยู่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ
อยู่ศรีราชามากี่ปีแล้วครับ
ประมาณเจ็ด หกเจ็ดปีได้แล้วมั้งคะค่ะ
หกเจ็ดปีแล้วก่อนหน้านั้นก็อยู่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ
เมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วก็คือไปอยู่เชียงเชียงใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะครั้งแรกก็ไปอยู่เชียงใหม่กับครอบครัวน้องสามีแล้วก็ลูกชาย
โอ้ แสดงว่าเจอกับเอ่อสามีที่ญี่ปุ่นหรือว่า
อ๋อเจอที่อรัญประเทศค่ะใจแดงระหว่างเขมรกับเมืองไทย
อ๋ออะไรประเทศ
ค่ะอรัญประเทศตอนนั้นฉันเป็นอาสาสมัครแล้วสามีก็ทำงาน
อืม
ที่นั่น
อ๋อ อาสาสมัครเหมือน เอ็น จี โอ เอ็นจี
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่
โออะไรแบบอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
เอ็น จี โอค่ะ
อ๋อ เอ่อประสบการณ์ที่ดี
ค่ะ ค่ะ
และไม่ดี ที่ประเทศไทยให้ฟังหน่อยครับ
โอ้ ประสบการณ์เหรอคะ
ประสบการณ์
มีเยอะเนาะตามอายุ <laughs> พออายุเยอะแล้วประสบการณ์ก็ต้องมีเยอะเนาะประสบการณ์ที่ดีเหรอคะทุกวันนี้ฉันยังใช้ชีวิตได้ยังมีความสุขและปลอดภัยเนาะอันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะต้องขอบคุณกับทุกคนที่อยู่เบื้องหลังฉันหรือว่าสนับสนุนฉันด้วยเนาะแต่ประสบการณ์ที่ไม่ดีเคยซื้อที่ดิน
คือที่จริง
แล้วก็สุดท้ายไม่ได้อะไรเลย
อ๋อโดนหลอก
ใช่ค่ะแล้วก็ขึ้นศาลนะคะ ฉันฟ้องเป็นคดีอาญาแต่ศาลตัดสินว่าอันนี้คดีแพ่งแล้วให้ไกลเกลี่ย
อืม อืม อืมไกลเกลี่ย
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เงิน ได้แค่
อืม
จริงๆฉันเสียไปสี่แสนบาท
โอ้
เป็นมัดจำค่าที่ดินเนาะแต่ได้กลับคืนมาประมาณสองหมื่นบาท
โอ้
ที่เหลือก็ถือว่าทำบุญให้เขา
อืม
อ่ะอันนี้ประสบการณ์ที่เจ็บที่สุด
อืมที่ที่เชียงใหม่เชียงใหม่เนาะ
ช่วงนั้นเครียดนอนไม่หลับใช่ค่ะที่เชียงใหม่ค่ะค่ะ
แล้วคุณมิยูกิ
ค่ะ
มองคนไทยอย่างไรครับแง่ดีและไม่ดีด้วยอืม
ค่ะ
ก็พูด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 ตรงๆได้เลยครับ
จะดีเหรอคะ จะดีเหรอคะ
ดีครับ
ฉันคิดว่าคนไทยเป็นคนที่น่ารัก ถ้าจะไปเที่ยวด้วยกันหรือว่าคบเป็นเพื่อนจะดีที่สุด
ครับ
เพราะว่าคนไทยชอบสนุกสนานแล้วก็ชอบ
ครับ
เที่ยวแล้วก็รู้จักอาหารอร่อยๆ
อืมครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็เอาใจดูแลดีเก่งเนาะ
เก่ง อืม
แต่ถ้าจะทำงานร่วมกัน
ครับ
ก็ <laughs> จะดีเลยค่ะ
<laughs> พูดได้เลยครับ <laughs> มันก็ลำบากอืม
ค่อนข้างลำบากนะคะแต่อันนี้เข้าใจนะคะคือการที่คนต่างชาติเนาะคือการที่คนละภาษาคนละวัฒนธรรมน่ะทำงานด้วยกันน่ะมันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วทุกวันนี้ฉันกำลังเพิ่งกำลังเข้าใจว่า
ใช่
อืมคนไทยก็มีความลำบากในการทำงานกับคนญี่ปุ่น
ครับ
คนญี่ปุ่นก็มีความลำบาก
อืม
ชอบบ่นว่าคนไทยนี่นั่นอย่างนี้ทำไมไม่โฮเลนโซทำไมไม่รายงานทำไม
ครับ
อ่าไม่ได้วางแผนล่วงหน้าเนาะแต่ส่วนคนไทยก็เขาก็มีความเครียดมีปัญหามีอะไรกลุ้มใจค่อนข้างเยอะเพราะว่า
ครับ
สื่อสารลำบาก
อืม
คนญี่ปุ่นที่มาอยู่ที่นี่ก็ไม่ยอมศึกษาภาษาไทย
อืม
เขาอาจจะมองว่าผมอยู่ไม่นานหรอกฉันอยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวสามปีห้าปีก็จะกลับไปแล้วจะเรียนทำไม
อืมใช่ใช่ใช่อืม หมดวาระกับอืม
ใช่หมดวันแล้วก็กลับใช่ไหมคะแล้วก็ภาษาไทยเป็นภาษาที่ใช้ได้เฉพาะประเทศไทยหรือว่าอาจจะประเทศที่เรา
อืม ครับ
สามารถสื่อสารกันได้ไม่เหมือนภาษาอังกฤษ
อืม
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเออศึกษาไว้ก็ดี
อืม
จะได้ไปเที่ยวรู้ว่าจะสื่อสารได้กับหลายๆคน
ก็เหมือนกับที่ว่าเรียนภาษาไทยก็คงไม่มีโอกาสใช้ใช้อีก
ใช่ถูกต้องถูกต้องก็เลยเขาอาจจะ
อืม
ไม่ค่อยตั้งใจเนาะแต่ฉันว่าเมื่อถึงระดับผู้บริหารแล้วควรจะสื่อสารด้วยตัวเองจะดีกว่าไม่ควรจะพางล่าม
อ๋อ อืมต้องเข้าใจเรื่องภาษาและวัฒนธรรม
ใช่ใช่ค่ะการที่ได้ยินหรือว่าได้คำสั่งจากหัวหน้า ชาวญี่ปุ่นโดยตรงกับพางล่ามความรู้สึกจะไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่ไม่เหมือนกันใช่
อันนี้คำพูดของล่ามใช่ไหมหรืออันนี้คำพูดนายนายกำลังโมโหเหรอเนี่ยมันจะเออความรู้สึกจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ใช่
นั่นแหละค่ะเข้าใจว่าคนไทยก็ลำบากแต่
อืม
ฉันก็ลำบากค่ะ
<laughs> เรียนร้องเพลงร้องเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวันนี้ก็ไปมาแล้วค่ะใช่ค่ะ
เพิ่งไปมาอ๋อ ตอนนี้ฝึกร้องเพลง เพลงอะไรเพลงอะไรครับ
ตอนนี้นะคะตอนนี้อ่าของวังอกรก
ครับ ว่างโปรด
น่าจะมีคนรู้จักเยอะเนาะเพราะว่าดัง
Wherever you are
ใช่ใช่กำลังเรียนเพลงนี้แหละค่ะ Where You Are เพราะว่าวันที่ห้าจะมีงานที่โรบินสัน
อ๋อ
ซังก็จะขึ้นเวทีด้วย
วันที่ห้า
วันเสาร์กรกฎาคมใช่ค่ะ
กรกฎาคมกรกฎาคมอ๋อ ประกวดร้องเพลง
เอาพอดีร้องเพลงด้วยกับคุณครูที่สอนให้ฉัน
อื ม
ค่ะก็เลยตั้งใจเรียนอยู่ค่ะยังจำเนื้อไม่ได้
ทุกคนอยากฟังเสียงคุณมิยูกิไหมครับ
โอ้พอเธอ
ร้องเพลงเก่งมากเลย
ขอบคุณค่ะต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยเนาะ
พูดไทยเก่งขนาดนี้ก็ร้องเพลงไทยได้ด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยได้ <laughs> เวลาร้องเพลงจะไม่ค่อยชัดค่ะ
ร้องได้กี่เพลง
เพลงเดียว <laughs> เพลงโบราณ
โอเคเดี๋ยวจะร้องเพลงไทยด้วยกัน
เมื่อตะวันลับไป ไกลจากโลกฟ้า เสียงเพลงลา แววมากับสายลมห่างไกล แสนไกล หัวใจอยู่ใกล้แม่
โอเค เสียงดีมากนะ ร้องเพราะ ถ้ารักเพื่อนสนิท อดีตคงรู้ใจ แค่เห็นเธอร้องไห้ ทำใจไม่ได้สักที เธออยากให้ฉันอยู่กับเธอไหม ต้องการใครสักคนหรือเปล่า จนกว่าจะผ่านเรื่องราวที่ปวดใจ
I love you, baby. That's why I love you, baby. You are my I love you, baby. Trust in me
เป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ วันนี้ถ่ายที่ Lingo Cafe and Bar นะครับร้านผมเองนะครับ เปิดเก้าโมงเช้า ช่วงเช้าก็เป็นร้านกาแฟนะครับ กาแฟอร่อยมาก กาแฟเย็นกับกาแฟร้อนใช้เมล็ดกาแฟ แยกนะครับ แล้วก็ตั้งแต่หกโมงเย็นก็คือเปิดเป็นบาร์นะครับ เป็น short bar ปิดตีสองนะครับ เชิญมาที่ร้านผมได้เลยนะครับ เจอกันที่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย